สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่บ่าย บ่ายนี้ก็ทีมงานจรวดมานะครับผม
นั่งเขาไป
ทั้งช่างด่วนแล้วก็เจ๊จำปี เอาแบบมาลงแล้วก็ มาเกลี่ยดินนะครับ
เรื่องว่า
อืม
ใจนี่ ปากนี่บอกให้ไปไปแต่ใจอยู่ไปอย่างน้อไปไปกูอดแล้ววันนี้เนาะ
พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกลุยไหมเนี่ย
พรุ่งนี้แขนเข้า
อาช่าง อะ
แขนเข้าพรุ่งนี้
เอาใช้แผ่นเลย
ครับใช่กัน
ใช้แผ่นเลย โอเค
นัดแขนเข้าพรุ่งนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า
อ๋อ ผมว่าเอ๊ะสงสัยเหยียดหรือเปล่าโอ้โหเช้ามาโอ้โหตีห้าฝนนี่ตกโอ้โหอย่างแรงเลย ตกยันเช้าเลยนะ
ใช่
แสดงว่า คือคุณพ่อเฒ่าใส่ดูเนาะ ใส่กันเลยนะ
พอถอดมาใต้แล้ว
บ่บ่ทันได้ไป
ใส่มาทันเลย
ทันได้ปั่น
อ๋อใช้แผ่นพื้น
แสดงว่าบ่ได้วิชาพ่อเฒ่ามา
แผ่นพื้นทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะ
แผ่นพื้นห้องโถงใหญ่ครับ
ห้องโถงใหญ่ ตัวด้านหน้าเทปูนอ่ะ
ตัวน่าจะเป็นเทปูนเอา
อ๋อครับผม
บ่ได้วิชามาจากน้อยเด้อผมเนาะ
ไปตีผังที่ไหนมา
บ้านภูทองอำเภอกันทรลักษ์
อ๋อกันทะลักนู่นเหรอ
ครับ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยไก่บ้านเด้
ตะเลยมันแค่เคลียร์เลยพอละ ตัวนี้มันบางแผน
ห้องน้ำก็วางแผ่นด้วยครับ
เปล่าครับห้องน้ำเป็นดิน
อ๋อเป็นอืม
ดินเทปูนเอส
อ๋อ
ห้องน้ำระเบียงทางเดิน เป็นพื้นเอส
อืมฮึ ครับผม
ตกตัวเห็นว่าเขามันมีเหตุผลของมันอยู่ มันสกปรก เอาไปล้างก่อนมันที่สะอาด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปอันหนึ่งอีกผมไปขุดอยู่หน้าบ้านเห็นเห็นยัง
เอาเอาโถขี้ฝุ่นออกให้ดิ โถออกให้ดิคุณมัวแห้งเลย
อย่าไปสนนะดีๆนะ นี่ครับผมเนาะ ก็มาเคลียร์ดินนะครับอ่าตรงกลางห้องโถงจะเป็นแผ่นปืนนะครับ ด้านหน้าจะเทปูนห้องน้ำ ก็อย่างที่ว่าช่างบอกนะครับผมเนาะ ตรงนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ลุย นี่ ส่วนเจ๊เรากลับไปแล้ว พอดีลุงเดียก็ยุ่งๆกับผม สั่ง สั่งกล้องสั่งไรนะครับอ่าที่ปืนหน้าบ้านนิดนึงครับผม เหมือนกัน ก็เลยยุ่งๆไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับผมเนาะวันนี้ นี่ ส่วนจังประมาณกำลังกำลังติดเก็บรายละเอียดนะครับติดอ่า งานส่วนใหญ่จะเสร็จแล้วนะครับแต่ยังเหลือ งานเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จรับสมบูรณ์เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูนะครับอันนี้เราดูทีมงาน จังด่วนก่อนนะครับผมทีมงานจรวดของเรา มาเลยมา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  มา ตีแรงๆเลย ดูดูมันดูมัน อย่าไปวนเขา จับจับจับไว้เลยครับจับจับช่วยล็อกหน่อยถ้างั้นอ่าเรียบร้อย ไม่ใช่ว่าลุงเดียรายนะครับผมนะไปกวนกับเขาทำงานตึงเรียกกำซ่องกำไม่มาดีๆด้วยไปเดี๋ยวเข้าไปนอนไปเดี๋ยวค่อยไปตอนเย็นไปเขาเสร็จงานเนาะ ตะกี้ก็ปวดตองกับลุงเดียก็เลย ลอยเข้าไปอื้อไปชี้นะครับ เออดีๆเข้าเข้าไปนี่นี่ เออนี่นี่นี่ไปเดี๋ยวก็ออกไปนะให้เขาเลิกงานก่อนนะเออ เออนะ เออนอนเล่นกันก่อน นี่นะครับเกลี่ยปรับสภาพ ผิวดินนะครับผมให้มันแน่นนะครับใน ตัวคานนะครับในตัวบ้านเนาะ โอเคครับผมนะอัปเดตทีมงาน เจจำปีนะครับผมเนาะ พรุ่งนี้ก็สั่งนะครับอ่าแป้นปืนนะมาลง ก่อนนี้ครับอัปเดตให้ดูนะครับจะประมาณนี้เนาะ ส่วนอ่า เอฟ ซี คนไหนหรือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าเออถ้าใต้ป้าหมานก็คือใต้ป้าหมานอย่าไปใต้หมาแมว ไร้สาระแบบนั้นแบบนี้ ถ้าไม่ดูก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลุงเดียมไม่ได้ว่านะครับ แต่ถ้าจะปวนไปปวนจองอื่นนะครับ ไม่ชอบลุงเดียมไม่ใจว่าครับ นะอย่ามาปวนนะครับผมนะ โรงเดียกันเนี่ยอยู่เลี้ยงเด็กๆนะครับผมนี่เห็นไหมครับโรงเรียนใต้งานให้ดูไป อ่า เด็กๆก็มาวนมาวนกันนะนะนะลุงเดียก็ใต้ดูเห็นไหมครับเด็กๆมันก็จะเดินมาวนมาได้เกกาจัง อ่าลุงเดียก็ต้องเอาเด็กๆมาเก็บมาได้นะ ก่อยปล่อยอีกสักทีเราตอนที่ว่าจังก็เลิกงาน แต่ตะกี้ที่ปล่อยก็คือว่านะ น้องก็ปวดอึปวดชี้นะครับ อ่ากักบริเวณน้องตั้งแต่เช้ามืดนะครับ อ่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะให้ลุงเดียใต้แต่ชัง อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะองค์ประกอบอื่นมันก็มีหมดนะครับ เข้าใจนะครับนั่งเรื่องนึงก็ก็เหมือนเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ใต้แต่พระเอกกับนางเอกนะครับ มันมีตัวประกอบมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมเนาะ คือถ้าคุณมาปวนก็ไปปวนที่อื่นครับผม ไม่ชอบก็ไม่ได้ว่าครับผม เพราะผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร นะครับถ้าคุณไม่ชอบผมผมก็ไม่ชอบคุณเหมือนเหมือนกันเนาะ มันก็ตามนี้ครับ แต่ถ้าคุณดีกับผมผมก็ดีกับคุณครับ รู้เรื่องนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็ป้านางป้าวันบอกโทนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวประมาณเจ็ดอะไรแบบนี้นะครับเจ็ดรับเรียบร้อยในการงานเก็บมันได้เขาเดี๋ยวลุงเดียจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะ นี่อัปเดตงานของทีมงานจรวดให้ดูก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม